อะไรล่ะลูก ขึ้นมาแล้วก็ต้องนอนดิลูก ไม่ใช่ขึ้นมาเล่นดูดิ ดูนาง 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 ดู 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 โอ้โธ่ ดู ดูนาง <laughs> จะมาคึกอะไรตอนกลางคืน คึกอะไรตอนกลางคืน ดู ดู <laughs> มานี่ ป๊าดตะโถ ไอ้ลูกคนนี้เนี่ย ดู ดูนางทำ ดูทำ <laughs> ดูทำ <laughs> ป๊าดโถ ดู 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 ดูสิ ดูสิ ดูสิเนี่ย นี่ ดูสิ เพื่อนๆ ดูนาง ปัดโถ <laughs> ให้ขึ้นมานอนนะ ไม่ได้ให้มาเล่นเนี่ย ฮะ โอ้ หลับแล้ว ดีจังเลยมันนี่ อ้าว <laughs> สวยตลอด สวยขนาดนี้ <laughs> ทุกอย่างกำลังดี สวยอย่างนี้ใช่เลย <laughs> โอ้โห เล่นนะเพื่อนๆ คึก กลางวันหลับ กลางคืนเล่นแบบเนี้ยเนี่ย ไม่อยากจะหลับจะนอนแล้ว ชีวิต โถชีวิต <laughs> ชีวิตคนเลี้ยงแมว <laughs> เมื่อวานร้องไห้ ร้องไห้น้ำตาแตก ไอ้นี่มุดปิดบ้านก็ยังไม่ทันดูเก็บผ้าราวผ้ามืด มุดออกไปตอนไหนก็ไม่รู้จนดึงประตูเหล็กลงแล้ว ข้างบ้านมาเคาะเรียก <laughs> 2 ทุ่มกว่าแล้ว เอาแมวมาคืน โอ้ย ร้องไห้น้ำตาเล็ดน้ำตาไหล เกาะแม่ติดเลย ปกติจะไม่ให้อุ้มหรอก เขาไม่ชอบให้อุ้ม เมื่อวานต้องอุ้มโอ ตาเล็ด <laughs> ตาเล็ดดูเลย ดู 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 หลับซะที่ไหนล่ะ ดูตานะเห็นไหมยังแป๋วอยู่เลย ดึกแล้วนะเนี่ยฮะ จะ4 ทุ่มแล้วนะแกนอน กี่ทุ่มแล้วเนี่ย นอนได้ยัง <laughs> เออ นอนไปนะนอน โอ้โห เก่งนะ มันนี่เก่งมากเลยลูก มันนี่หลับนะลูกนะ โอ้โห โอ้โห นอน โอ้ มันนี่นอนแล้ว เก่งจังเลย มันนี่เก่งจังเลย มันนี่ง่วงแล้วนะ โอ้โห โอ้โห นอนเลยนะลูกนะ เดี๋ยวบอก FC ก่อนว่ามันนี่จะนอนแล้ว มันนี่ไม่กวนแม่แล้ว มันนี่จะนอนแล้วนะคะ <laughs> หน้าแบบไอ้นี่ไปหมดเลย ไม่รู้ตรงไหนดั้งตรงไหนอะไรอยู่ตรงไหนเลยเนี่ย ฮะ มันมุบรวมกันไปหมดเลยอะ <laughs> เพื่อนๆ นะ ไม่รู้ตรงไหนดั้งเลยเนาะ โอ้โห โอ้โห โอ้ย ดั้งหนูอยู่ไหน ดั้งหนูอยู่ไหนวะ แต่สีนางก็เข้ากับความมืดเหลือเกิน นี่ถ้าปิดไฟนี่มองไม่เห็นเลยนะเนี่ย หากันไม่เจอเลยนะ ไม่รู้แมวหรือ ไม่รู้ว่าสีแมวหรือสีมืด <laughs> บูเวฟ บูเวฟนะคะ สีบูเวฟ สีขี้เถ้าเหรอลูกอะฮะ อ่ะแม่นอนแล้วนะ แม่นอนแล้วนะ อ่ะมันนี่จะนอนว่าลูกฮะ หลับตาแล้วปะ หลับตานอนกันปะ อ่ะหลับตาแล้วลูก หลับตา หลับตาแล้ว หลับตาแล้วไป บอก FC แล้วมันนี่นอนแล้วนะ มันนี่ไม่กวนแม่แล้ว มันนี่จะนอนแล้วหนูเนี่ย เนาะ เออ มันนี่จะนอนแล้ว อ่ะนอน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  นะ นี่นอนแล้วนะคะ FC มันนี่นอนก่อนนะ มันนี่ไม่กวนแม่แล้ว <laughs> มันนี่นอนแล้ว bye bye ลูก bye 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 แล้ว มันนี่นอนก่อนนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ <laughs> คุยเยอะเดี๋ยวนางตื่น <laughs> เอา ลุกอีกมาอีกแล้วค่ะ ลุกมาเสริมสวยอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะ อีแม่ง่วงแล้วนะคะ อีแม่ง่วงแล้วนะคะลูก นี่ แม่เมย์นอนแล้วนะ แม่เมย์ไปปิดไฟนอนแล้วนะ ถ้าไม่ปิดไฟนางก็ไม่นอนนะคะ นางจะเสริมสวยอย่างเงี้ยทั้งคืนนะคะ ไปมันนี่แม่ไปปิดไฟแล้วมานอนแล้วนะ นอนแล้วปิดไฟแล้วแม่ไปปิดไฟนอนแล้วนะ อันนี้ก็นอนแล้วลูกมา ไม่สวยแล้วนอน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  ไปนอนแล้วมา นอนลูกนอนมาเร็ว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  ไปเดี๋ยวแม่ปิดไฟนอนแล้วนะ ไอ้ปิดไฟแล้ว เออนอนนะนะนะเอานอนละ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  นอนแล้วลูกนอนละนอนละ ไม่ได้นอนนะคะคืนนี้ถ้าไม่ปิดไฟ นางก็สวยทั้งคืนเลย <laughs> นางก็จะสวยทั้งคืน <laughs> นอนนอนนอนโอ้ยหลายท่าจังเลย โอ้ยหลายท่าจังเลยแมวตัวนี้ ไม่ไหวแล้ว นอนก่อนละ นอนก่อนละแมวไม่ยอมนอนแน่เลย นอนละแม่เมย์ง่วงละไม่ไหว ไปปิดไฟนอนกันแล้วลูกไป ปิดไฟนอนเร็ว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 ไม่สวยแล้วลูกไม่สวยแล้วไปนอน นอนละนอนละเร็ว สวยทั้งคืน ไปนอนก่อนละ อันนี้ แม่นี่ นอนแล้วลูกไปเร็ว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 เออนอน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  นอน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  โอ้ นอนแล้ว นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว ไม่สวยแล้วลูกนอนเถอะ โอเคนะคะ เพื่อนๆค่ะ ฝากติดตามรับชมคลิปนะคะ มันนี่จอมป่วนเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์กับมันนี่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ